สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับพี่บีนะครับกับรายการ Trading Bitcoin เช่นเดิมนะครับกับช่อง Money Fast ของเรานะครับก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับก็พยายามทำคลิปทุกเดือนนะแล้วก็พยายามทำคลิปตลอดนะครับว่ามีนำเสนออะไรนะครับในส่วนของข้อมูล Database ต่างๆนะครับของเหรียญ Bitcoin นะครับเอ่อในส่วนของวันนี้นะครับเราก็ มาดูในเรื่องของ บี ที ซี ว่ามันจะลงหรือจะไปต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ข้อมูลกันเลยนะครับรายละเอียดนะครับเอ่อในส่วน Crypto Bubble นะครับก็ เห็นชัดเลยนะครับว่าเอ่อตัว บี ที ซี นะครับเขาก็ยืนหยัดมาได้ในส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็มีเหรียญต่างๆนะครับก็ขยับขยายเอ่อในส่วนของ Bubble ความขยายตัวของมันมานะครับวันนี้ก็ shiba ก็วิ่งดีนะครับก็วิ่งขึ้นกลับมาแล้วนะครับเขาก็ค่อยๆกลับมาแล้วนะครับส่วน ADA นะครับกับเหรียญอื่นๆนะครับก็ยังแบบทรงตัวอยู่นะครับก็ยังไม่ขึ้นนะบางเหรียญเนี่ยเอ่ออย่างที่พี่เคยแจ้งนะครับว่ามันไม่ถึง Market Cap มันนะครับก็เลยทำให้มันแบบว่ายังไม่ถึงมูลค่าที่เหมาะสมของมันนะครับในการขึ้นนะครับอ่ะอย่างในคอร์สพี่นะครับก็จะช่วงนี้พี่แจกในส่วนของเหรียญ เอ่อ Coin for Life นะครับก็คือเหรียญเปลี่ยนชีวิตนะครับเอ่อบวกแบบ สูงๆเลยนะครับก็คือเอ่อเราจะถือ วี ไอ ระยะยาวนะครับแล้วก็เป็นกิฟต์ให้น้องสิ้นปีนะครับน้องที่เข้าคอร์สพี่สิ้นปีนะครับสำหรับแบบว่าเอ่อ ใครที่ยังไม่มีเหรียญแบบสำหรับแบบถือยาวๆที่แบบว่าในอนาคตเราจะถือแบบว่าทำกำไรได้ เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ก็ลองศึกษาดูนะครับว่าเหรียญเก่าๆทั้งหลายนะที่น้องๆชอบพูดกันถึงนะครับก็มีเหรียญไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับลองศึกษาดูนะครับอ่ะในส่วนของ เออเรามาดูรายละเอียดของโลกคริปโตเคอเรนซีดีกว่าว่าโลกคริปโตเคอเรนซีตอนนี้นะครับณปัจจุบันนะวันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วครับก็ เติบโตมากเลยนะครับเติบโตมากเลยต้องบอกว่ากราฟที่น้องเห็นนะครับ คือภายในปีสองพันสิบแปดนะครับที่ผ่านมานะคือมันมีการแบบว่าเอ่อกระเพื่อมขึ้นของกราฟนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอ่อ ยังไม่ยังทรงตัวดีกว่าพี่จะบอกว่ายังทรงตัวนะครับคนยังเพิ่ง ยังไม่ถึงเอ่อข้อมูลข่าวสารยังเข้าไม่ถึงนะครับในส่วนนี้นะครับก็เริ่มจะมีกระดานเทรดนะครับ ของไทยนะครับกระดานเทรดของเมืองนอกเนี่ยเขาก็เริ่มกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ของไทยก็เพิ่งเริ่มนะครับแล้วก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับก็จนสองพันสิบเก้านะครับก็ ยังยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ไม่ไม่รุนแรงไม่กระเตื้องแบบว่าเอ่อตัวกราฟเนี่ยยังไม่พุ่งขึ้นเท่าเอ่อ เอ่อ สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็พอหลัง สองพันยี่สิบ มาเนี่ย คนเริ่มตระ ตระหนักถึงนะครับ ก็คือประมาณเดือนพฤศจิกาเป็นต้นมานะครับ คนเริ่มตระหนักถึง Bitcoin แล้วว่ามันจะไปแบบไม่รอเราแล้วนะครับ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีทั้งหลายนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ก็จะ เข้าสู่สถาบันการเงินต่างๆนะครับ ก็คือเริ่มแต่ละประเทศนะครับ ไม่ ไม่เท่ากันละคราวนี้นะครับ คือประเทศไหนเปิดโอกาสให้มากกว่าประเทศนั้นก็จะไปก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะ คราวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เรา เราก็จะมาดูรายละเอียดในส่วนของ เอ่อ ตัว บี ที ซี กันนะครับ เอ่อ พี่ขอเล่าในส่วนของข้อมูลนะครับ ข้อมูล เอ่อ ข่าวสารล่าสุดดีกว่านะครับ เป็นของแบบ เอ่อ real time นะครับ วัน เอ่อ เมื่อวานนี้บ้าง เอ่อ ภายในอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ อย่าง เอ่อ ตัว เอ่อ ชาวฮอนกิฟสันนะครับ เอ่อ เขาก็เป็น ซี อี โอ ของ ADA นะครับ เขาก็ ไปพบว่า เอ่อ สหรัฐอเมริกานะครับ ได้ทำการปั๊มเงินเนาะ ปั๊มแบงก์ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เอ่อ จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆครับ ก็คือเป็นการปั๊มเงินโดยที่แบบเหมือนพิมพ์ออกมาโดยที่แบบว่าไม่มีอะไรรองรับเลยนะครับ คราวนี้ก็คือว่า เอ่อ เพื่ออัดเข้าในระบบนะครับ ทำให้ทำให้มัน มันเดินหน้าเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ แต่ว่ามันก็เหมือนกัน พี่ พี่มองนะครับว่ามันเหมือนกันเอาอะไรมาปะหน้าไว้เฉยๆนะครับ ก็ อย่างประเทศเราก็ยังมีปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ธุรกิจเนาะ การลงทุนต่างๆ อะไรต่างๆนะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกัน มีปัญหากันทั่วโลกนะครับ เนื่องจากโควิดมาเกือบ สอง ปีกว่าแล้วเนาะ สอง ปีเศษๆแล้วนะครับ จะเข้าปีต่อไปแล้วนะครับ ก็ ต้องอดทนกันไปนะครับ เอ่อ มันเป็นโลกวิบัติใหม่นะครับ เรา เราอยู่ในโลกสมัยใหม่แล้ว ที่มันอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับ น้องอาจจะคิดไม่ถึงตรงนั้นนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ เดี๋ยวพี่จะพาวันนี้จะพาพูดถึงเหรียญในส่วนของคับคอยด้วยนะครับ คับคอยนะ สำหรับน้องๆที่แบบว่า เอ้ย คับคอยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ ประเมินจากความคิดพี่เอานะครับ ว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วน้องก็ลองไปฟังดูว่ามันใกล้เคียงกับความเป็นจริงหรือไม่นะครับ อ่ะ ในส่วนของ บี ที ซี นะครับ กราฟนี้นะครับ ยังเป็นกราฟของเดือนที่แล้วอยู่นะ พี่ตีไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ แล้วก็เส้นสีม่วงเนี่ย เมื่อ สอง คลิป สาม คลิปที่แล้วเนี่ย ก็พี่ได้ตีใส่เข้าไปเพิ่มเติมนะครับ คราวนี้นะครับ เราจะสังเกตได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาซูมดูกันนะครับ อ่ะในส่วนของเส้นสีแดงที่ขีดลงอันนี้นะครับ เป็นเส้นเก่านะครับ ที่พี่ตีไว้ว่า Bitcoin มันจะลงในระยะฟีดนี้นะครับ ก็ลงตามไทม์ไลน์ที่พี่วางไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนเส้นสีม่วงเนี่ย พี่เพิ่งตีเพิ่มนะครับ ในส่วนขององศาว่า เออในส่วนของจุด cross ตรงนี้นะครับ เป็นจุดสำคัญและใกล้ๆจุดตรงนี้แถบๆนี้นะครับ ถ้าน้องกลับไปย้อนดูคลิปพี่สัก สองสาม คลิปที่แล้วนะครับ น้องก็จะเห็นจุดสีม่วงนี้นะครับ เกิดขึ้นมานะครับ พี่ตีเพิ่มนะครับ ในส่วนนี้คือ Bitcoin เนี่ยมันใกล้ถึงจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่จะกลับตัวและพุ่งขึ้นไปนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะขอวาดภาพแล้วกันนะครับ กลับตัวขึ้นไปอย่างนี้นะครับอ่าเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เป็นสีสีเหลืองแล้วก็จะได้เห็นชัดๆนะครับ พุ่งขึ้นไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีแรงเทขายพอสมควรนะครับ ซึ่งพี่คำนวณไว้บางส่วนแล้วนะครับ แต่คราวนี้แรงในณจุดนั้นในจุดที่จะกระทำกับส่วนของกราฟนั้นๆนะครับ มันอาจจะ ไม่พอที่จะขึ้นไปนะครับ มันก็จะลงมาพี่ขอเปลี่ยนสีแล้วกันนะครับ เป็นสีสีอะไรดี เอ่อ เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ มันก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ก็คือ จุดนี้นะครับสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้า ในจุดที่มันกระทำตรงนี้นะครับ แล้วแล้วมีแรงเทขาย ซึ่งพี่คำนวณไว้ในส่วนของแรงเทขายเนี่ย ความเป็นไปได้ในการเทขายนะครับ ในจุดนี้นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการทิ้งตัวลงนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าถึงจุดนั้นนะครับ เหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในกระดานที่เป็นเอาคอยอ่ะ มันจะร่วงตามในส่วนของ เอ่อ บี ที ซี คราวนี้มันจะมีเฉพาะบางเหรียญที่จะยืนอยู่ไหวนะครับ ล้างไว้ได้นะครับ เพราะตัวเขามีแรงต้าน ส่วนของเหรียญยานแม่เนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า เอ่อ เหรียญไหนที่มันจะต้านได้ อันนี้พี่ก็ทำการสแกนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่าน้องๆในห้องเนี่ยก็จะได้ข้อมูล Database อันนั้นไปนะครับ เหรียญไหนจะเป็นเหรียญ วี ไอ ถือระยะยาวระยะสั้น เทรดขายได้ในระยะ week หนึ่ง สอง week โดยประมาณนะครับ แล้วก็หรือเป็น day นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมีการเทรด day ด้วยนะครับ ก็คือน้องในกลุ่มที่เป็นคอร์สปกตินะครับ เขาก็สามารถเทรดในส่วนของ day ได้นะครับ ก็ ข้ามวันก็ทำกำไร ข้ามวันก็ทำกำไรประมาณนี้โดยประมาณนะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็คือเร็วกว่านั้นก็จะเป็นประมาณ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็จะเทรดทำกำไรได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ บี ที ซี เนี่ยเอ่อในจุดที่เราดูเป็นกราฟ day เลยนะ เพราะว่าพี่พี่ไม่เสียเวลาไปดูในกราฟย่อยที่มันเป็น feed time ย่อยนะครับ มันจะทำให้แบบว่าเราสับสนได้เนาะ ความเป็นไปได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ชัวร์ๆแล้วนะครับ คือคือพี่คำนวณออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ ความเป็นไปได้ของที่เหลือเนี่ย ส่วนที่เหลือที่จะเอ่อทำให้ทะยานขึ้นได้เนี่ย จะต้องมีการซื้อล็อตที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ซื้อเข้านะ ล็อตที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยถามว่ามันไปสุดหรือยังนะครับ ที่เราเห็นกราฟเนี่ยมันยังโชว์ตัวเองไม่สุดนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ยังโชว์ตัวเองไม่สุดนะครับ Bitcoin ไปต่อแน่นอน แต่ว่าณจุดหนึ่งเขาต้องลงมาพักตัวนะครับ เพื่อ ที่จะไปต่อเนาะมันจะต้องมีจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเบรกตัวเองแล้วมาสร้างในส่วนของฐานตัวเองเพื่อไปต่อนะครับถ้าเขาสร้างฐานตัวเองยังไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถไปต่อได้เขาจะทิ้งดิ่งเลยนะครับทิ้งดิ่งทะลุ gap ทุกอย่างเลยนะครับที่เราคำนวณกันมาเนาะ gap gap ทุกอย่างเนี่ยพี่ตั้งฐานใหม่ให้เขานะครับก็อย่างที่บอกว่าตั้งไว้ที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าเงื่อนไขที่พี่คำนวณไว้ก็คือว่า เอ่อตัวฐานเดิมเนี่ยคนที่ถือฐานเดิมเขายังไม่ขายทิ้งนะครับคนที่ซื้อไว้นะแปดแสน หนึ่งล้านนะครับ หรือต่ำกว่าแปด หนึ่งล้านลงมาเนี่ยหรือหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ยลงมาเนี่ยเขายังไม่ขายทิ้งนะครับเขาถือไว้นะครับแล้วก็เขามองว่าเขาจะทำกำไรในระยะที่ยาวกว่านั้นซึ่งคนประเภทนี้นะครับจะเป็นคนที่เขามีทุนสูงมากๆนะครับสูงมากๆแล้วเขาไม่เดือดร้อนอะไรนะครับอันนี้เขาจะถือยาวๆไปเลยนะครับซึ่งคนที่ซื้อเนี่ยจะต้องมี บี ที ซี ในมือเยอะมากๆนะต้องบอกเลยนะครับอันนี้เขาถือยาวแน่นอน ส่วนคนที่เป็นสายเทรดนะครับระยะสั้นๆเนาะแล้วก็ในระยะฟีดอาจจะเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วแต่นะครับอันเนี้ยคือเขาก็จะขายนะจุดหนึ่งทำให้ตัวเนี้ยนะครับมันทิ้งทิ้งตัวลงมาอยู่ที่ฐานมันซึ่งฐานมันก็จะรองรับด้วยคนที่เขาถือยาวๆนั่นเองนะครับซึ่งเขาซื้อได้ถูกแล้วนะครับ อันนั้นมันเป็นโอกาสของแต่ละคนนะอยู่ที่เราไขว่คว้านะครับว่าว่าเราไขว่คว้ายังไงนะครับวิธี mindset ที่เราคิดต่างๆนะครับวิธีการจัดการของเราไม่ว่ามันจะขึ้นหรือลงมันจะติดลบยังไงนะครับถ้าเราไปต่อเนี่ยคือวิธีการเนาะเราเราไม่ใช่ดันทุลังจะไปต่อนะครับเราต้องมีหลักการหรือวิธีการการจัดการพอร์ตที่ที่ถูกต้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าน้องจัดการพอร์ตได้ถูกต้องนะครับเงินเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับมันก็จะสามารถไปได้บางคนยังมาโชว์พอร์ตนะครับว่าเริ่มต้นด้วยเงิน หนึ่งพัน ห้าพัน สี่พัน อะไรก็แล้วแต่เนาะอันนั้นก็แล้วแต่ละคน mindset แต่ละคนไม่เหมือนกันวิธีการวางแผนเขาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ของพี่เนี่ยลักษณะของพี่ก็คือเออเป็น day trade week trade month trade นะครับก็ประมาณนี้นะครับคือระยะของเราก็จะอยู่ใน feed time นี้แล้วก็พี่มีสาย วี ไอ ก็คือถือ วี ไอ นะครับซึ่งอันนั้นคือพี่เป็น gift ทุกสิ้นปีนะครับตอนนี้พี่ก็เริ่มแจกแล้วนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับ database ต่างๆของเหรียญอะไรบ้างที่สามารถเข้าถือเข้าซื้อได้นะครับอันนั้นคือสำหรับเฉพาะในห้องเนาะ สำหรับน้องๆก็ลองศึกษาดูนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะด้วยเงินที่ไม่ไม่ไม่เยอะจนเกินไปนะครับถือยาวๆลืมๆไปนะครับแล้วกลับมาอีกทีมันทำให้น้องแบบว่าเปลี่ยนชีวิตได้น้องเดินต่อได้มันก้าวหน้าต่อไปได้ก็ อาจจะต้องอดใจนิดนึงนะครับอ่ะแนวรับเรานะครับก็จะมีโดยประมาณคือสี่แนวนี้นะครับที่แนวแน่นๆเลยนะครับก็จะเป็นตรงกลางตรงนี้นะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น นะครับโดยประมาณนะแล้วก็แนว support ที่สามนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น นะครับอันนี้คือถ้าเขาเข้ามาแนวนี้แล้วเขามีแรงนะครับแรงกระทำไปต่อนะครับเขาจะพุ่งตามเส้นเขียวพี่เลยนะครับ โดยประมาณนะตามเส้นเขียวพี่เลยนะครับก็คือเส้นนี้ยังใช้ได้ต่อจนสุดท้ายคือเส้นเขียวนี้นะครับหรือเส้นสีม่วงนี้สองเส้นนี้ยังใช้ได้นะครับ สามเส้น เออโทษทีโทษทีนะครับ หลังจากมันเกิดการกระทำนะครับนะจุดคอสตรงนี้นะครับ เส้นสีม่วงยังใช้ได้นะครับแล้วก็เส้นสีแดงยังใช้ได้หมายถึงถ้ามันเลือกทางใดเวใดเวหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับในจุดที่คอสพี่นะที่พี่คำนวณไปล่วงหน้านะครับในเอ่อเมื่อมันเลือกเวแล้วเวต่อไปของเส้นสีแดงก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะครับดูง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือเขาก็จะมาคอสกันช่วงนี้นะครับถ้าเรามีงบประมาณเราก็อาจจะช้อนซื้อนะช่วงนี้ได้นะครับแล้วก็ ไปต่อนะครับซึ่งถึงเวลานั้นเราก็มาดูกันอีกทีนะครับระยะฟีดของเขาอยู่ที่มกรานะโดยประมาณนะครับระยะฟีดมกราโดยประมาณนะครับส่วนถ้าเกิดเขาไต่ขึ้นเส้นสีม่วงพี่เนาะสุดเส้นสีม่วงเนี่ยพี่ยังไม่ได้คำนวณ Market Cap ของมันนะครับว่าไปณจุดไหนแต่ความใกล้เคียงก็คืออยู่ในลายใกล้เคียงระหว่างเส้นสีม่วงกับเส้นสีเขียวนะครับ คราวนี้ถ้าหลังจากจุดนี้ไปพี่ก็ต้องเข้าการคำนวณใหม่ซึ่งจะใช้ในการคำนวณใหม่ในทุกครั้งทุกๆประมาณโดยประมาณพี่จะคำนวณใหม่ประมาณสามเดือนครั้งสองเดือนครั้งประมาณนี้นะครับถ้าเป็นภาพรวมของ บี ที ซี ใหญ่นะครับก็ประมาณนี้ สำหรับน้องๆที่เข้ามานะครับ บี ที ซี ยานแม่เนาะมันมีความสำคัญกับยานลูกนะเพราะฉะนั้นคือถ้ามันขึ้นไปต่อ เอาคอยทุกเหรียญไปต่อถ้ามันลงเอาคอยทุกเหรียญลงนะครับเพราะฉะนั้นคือบางเหรียญเท่านั้นที่มันจะมีความแข็งแรงและยืนหยัดได้นะครับเราก็ไปลองคำนวณดูว่าเราไหวแค่ตรงไหนนะครับเราใช้ทุนยังไงนะครับเป็นเงินเย็นเข้าซื้อหรือไม่นะครับอันนี้เราต้อง เราต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับถ้าเรามี mindset ที่ดีเราก็จะลงทุนได้ต่อไปนะครับโอเคพี่จะมาเล่าในส่วนของต่อไปเนาะในส่วนของ อ่ะอันนี้นะครับ Bitkub นะครับอ่า Bitkub นะ Bitkub เลยนะครับ Bitkub นะครับเมื่อวานนี้ถ้าถ้าจะไม่ผิดเขามีไลฟ์สดนะพี่ไม่ได้ดูนะครับก็คือเขาจับมือกับทาง The Mall Group แล้วด้วยนะครับก็คือหลังจากเขาเซ็นเอ่อเอ่อขายให้ทาง เอส ซี บี เนาะ เอส ซี บี Bank นะไปเรียบร้อยนะครับ เอส ซี บี ซี เขาก็เข้าทำการ จัดการต่อกับ The Mall Group เลยนะครับซึ่ง The Mall Group มาก่อนแล้วจริงๆเอ่อทางเซ็นทรัลเนี่ยพี่รู้สึกจะมีข่าวคือเหรียญเซนของเซนเอ่อเหรียญ C โทษทีเหรียญ C ของเซ็นทรัลนะเขามีข่าวประกาศว่าเซ็นทรัลกำลังซุ่มตัวทำเหรียญ C Coin นะครับซึ่งไม่รู้กับทำกับที่ไหนนะครับหรือทำเองหรือทำยังไงวิธีการจัดการของเซ็นทรัลเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ทาง The Mall เนี่ยก็คิดเหมือน S เอ่อ เอส ซี บี นะครับคือ เอส ซี บี เนี่ยเขา ไม่ต้องเสียเวลามา start up ตัวตัวในส่วนของเขาเรียกอะไรในส่วนของบริษัทนะครับที่ที่ทำการทำกระดานคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือเอ่อตัวในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะครับเขาไม่ต้องเสียเวลามาศึกษานะครับเพราะว่ามีในส่วนของ Bitkub มาจัดการให้แล้วนะครับแค่เข้าซื้อนะครับแล้ว The Mall Group ก็ใช้วิธีเดียวกันในการในการเดินเดินหน้าในส่วนของตรงนี้เนาะซึ่งในอนาคตเนี่ย The Mall Group น่าจะออกเหรียญไม่นานนะครับอาจจะเป็น M Coin หรืออะไร M Mall Group อะไรเออหรืออะไรสักอย่างหนึ่งชื่อชื่อมันพี่ไม่ได้พอดีพี่ไม่ได้เข้าฟังเนาะพี่ไม่ได้รายละเอียดตรงนั้นแต่ว่าเขาน่าจะปรับตัวเข้าในส่วนของเอ่อรายละเอียดต่างๆเข้าสู่การซื้อขายนะครับหรือจ่ายด้วยเหรียญคริปโตเคอเรนซีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ในอนาคตเราก็มาดูกันเพราะว่า ใครที่ปรับตัวเร็วเนาะในในในยุคนี้นะครับคุณก็ไปก่อนนะครับคุณก็ไปก่อนส่วนใครที่เอ่อ เดินก้าวช้ากว่าคนอื่นอันนี้ก็อาจจะต้องต้องดูนะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับคนแต่ละคนเชี่ยวชาญไม่เหมือนกันนะครับเราไม่ได้บอกว่าเอ่อคนที่ไม่ตามเทคโนโลยีล้าหลังนะครับมันไม่เกี่ยวกันนะคือคนที่ พร้อมที่จะเข้ามาตรงนี้นะครับเขาก็จะหาข้อมูลหรือเอ่อมี mindset เกี่ยวกับดิจิทัลเหรียญดิจิทัลนะครับหรือคริปโตเคอเรนซีนะครับส่วนคนที่เขาคิดว่าเอ้ยมันยังเป็นอะไรที่ไกลตัวเขาก็ไม่ได้มองตรงนี้ว่ามันมีความสำคัญอะไรนะครับเขายังใช้ชีวิตได้ปกติซึ่งแต่ละคนก็มี mindset หรือความคิดที่ไม่เหมือนกันนะครับก็เราก็ไม่ก้าวล่วงต่อกันเนาะอ่ะคราวนี้ ในส่วนของ Bitkub นะครับเหรียญ Bitkub นะครับโอ้โหเหรียญกาวนะเหรียญกาวร่วงแรงนะครับจากสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเห็นไหมสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทมาดูกราฟจริงเลยนะครับเสียไม่ต้องเสียเวลานะ ในส่วนตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ป้ายราคานะครับสูงสุดของเขานะครับเขาทำไฮนะครับ เออจริงๆสวิงไปเกือบห้าร้อยนะเกือบห้าร้อยนะครับ ใช่ไหมเกือบห้าร้อยนะครับเกือบห้าร้อยแต่ว่าในในเอ่อเว็บของสยามบล็อกเชน ดอท คอม ต้องขอบคุณสยามบล็อกเชน ดอท คอม ด้วยนะครับก็เขาเขียนไว้แค่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับอ่าแต่ว่าจริงๆมันสวิงไปเกือบห้าร้อยบาทนะครับซึ่งใครที่อยู่ตรงนี้แล้วขายตรงนี้ก็ยินดีด้วยกับน้องๆนะครับก็กำไรนะครับกำไรจากจุดอ่าพี่ประเมินจากช่วงที่เขาขึ้นตรงนี้ดีกว่านะเพราะว่าถ้าช่วงต่ำกว่านั้นคงยังไม่มีใครเข้าซื้อนะครับถ้าใครขายที่จุดนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคแต่ถ้าใครที่เข้าซื้อไว้ณจุดที่สูงกว่านี้สูงกว่าเส้นตรงนี้ที่เราเห็นเนอะ คือด้วยคับคอยอันนี้พี่ประเมินของพี่เองนะครับด้วยคับคอยเนี่ยตอนนี้นะครับในส่วนของเอ่อกระดานเขานะครับเหรียญเนี่ยเขาถูกสร้างด้วยด้วยกระดานเขาเองเนาะแล้วก็เป็นเอ่อบล็อกเชนของเขาเองนะครับระบบเนี่ยมันยังไม่ได้ เอ่อเชื่อมกับในส่วนของเหรียญอื่นๆที่สามารถ change ผ่านกันหรือ swap ผ่านกันได้นะครับ มันไม่สามารถ exchange ผ่านกระดานอื่นๆได้นะมันยังอยู่ในกระดานของเราเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือการที่ เอ่อตัว เหรียญ Bitkub เนี่ยขึ้นไประดับนี้นะครับมันเป็นแรงซื้อขายเฉพาะข้างในประเทศเราหรือข้างในกระดานเราเท่านั้นนะเพราะฉะนั้น ถามว่าเอ่อระบบนิเวศของเหรียญนะครับมันเหมาะสมหรือยังนะครับพี่บอกเลยว่าเอ่อถ้าเราใช้ในส่วนของเอาไปทำส่วนลดในส่วนของกระดานเทรดเนาะหรือเราไปทำในส่วนของฟาร์ม coin อ่าเดี๋ยวพี่เปิดฟาร์ม coin ให้ดูนะครับอ่าเป็นฟาร์ม coin ของ ของ Bitkub นะอันนี้นะครับ Morning Moon Wallet เอ่ออ่าใช่ครับใช่โอเคเนี่ยครับคือพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล็อกอินให้ดูนะครับก็คือ เอ่อ ตัวตัวฟาร์มของเขาเนี่ยที่เป็นฟาร์มมูลของเขาเนี่ยครับก็คือ เออเขาก็ยังจำกัดอยู่แล้วก็ยังบล็อกเชนเนี่ยยังทำงานช้าอยู่นะคือในส่วนนี้เวลาเราจะใช้ MetaMask นะครับในในส่วนของ chain ต่างๆเนาะมัน มันช้านะครับมันช้านะซึ่งพี่ก็ลองลองเข้าไปทดสอบแล้วนะครับทดสอบแล้วมันก็ยังช้าอยู่นะซึ่งในการทำธุรกรรมเนี่ยคือมันทำให้แบบว่าเอออาจจะ เอ่อไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับในการฟาร์มเอ่อข้าวโพดอะไรต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าคุณเข้าเริ่มเล่นเนาะอ่ามันก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับเอ่อทางเหรียญ เอส แอล พี นะครับ เอส แอล พี นะครับ อ่านะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็อย่างที่พี่บอกระบบนิเวศเขายังไม่เพียงพอเนาะตอนนี้นะครับในส่วนของ เท่าที่พี่ได้ข้อมูลนะเขามีในส่วนของ Market Cap อยู่แค่สิบล้านนะครับสิบล้านสิบล้านเนี่ย ก็ไปดูว่า คูณกับเอ่อสามสิบสามนะครับสามสิบสามบาทนะครับก็ สิบล้านก็คูณสามสิบสามเข้าไปนะครับยอดก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่า ยังไม่ถูกอัพขึ้นในส่วนของ Blockchain Worldwide นะครับซึ่งไม่สามารถ swap ผ่านกันได้อยู่นะครับก็ลองประเมินดูว่าเราควรถือระยะยาวไหมหรือตอนนี้มันเป็นทิ้งดิ่งไหมแต่พี่แนะนำว่ามันยังไม่ใช่จุดที่เหมาะสมแก่การเข้านะยังไม่เหมาะสมนะครับ สำหรับคนที่ทำกำไรไปแล้วก็อาจจะยิ้มดีใจนะสำหรับคนที่เอ่อขาดทุนก็จะรู้สึกว่าเออทำไมเราต้องตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็คือมันยังไม่ stable พอนะครับเพราะฉะนั้นคือการตัดสินใจจะเข้าซื้อเนาะพยายาม safety ตรงนี้นิดนึงนะครับเหรียญใดๆทั้งสิ้นนะที่มันไม่ถูกเทรดในส่วนของยอมรับในส่วนของ worldwide หรือทั่วโลกนะครับมันถูกยืนในกระดานใดกระดานหนึ่งนะครับยังไม่ยังไม่ได้ถูก คนหลายๆคนยอมรับนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องความ stable ของมันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับก็พี่ก็อยากให้น้องๆตัดสินใจซื้อขายด้วยความระมัดระวังนะครับอ่า โอเคนะครับในส่วนของเอ่ออันนี้ก็เป็นอีกข่าวข่าวสุดท้ายนะ เอส เอส ซี นะครับ Access นะครับก็จับมือกับ Zipmex นะครับ Zipmex ก็กำลังจะมาเดี๋ยว Zipmex เขาก็เหรียญตอนนี้รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ กว่าบาทนะซึ่งเท่าเท่าที่พี่ตามดูนะครับแต่ว่าตอนนี้คือพี่ไม่ได้เข้าไปดูเท่าไหร่ใน Zipmex นะครับก็เอ่อในกระดานเทรดเนี่ย Zipmex ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะก็ ในส่วนการพัฒนาในอนาคตเนี่ยแต่ละเหรียญเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขา เอ่อจะมีจุดยืนเนี่ยยังไงนะครับแล้วคุณสามารถจะเอ่อส่งลงในส่วนของ Worldwide ได้หรือไม่นะครับเราก็ดูการพัฒนาในอนาคตไปนะครับส่วน บี ที ซี ก็อย่างที่พี่บอกนะก็ เอ่อในช่วงก่อนคอสเนี่ยก็ระมัดระวังในการเข้าซื้อนะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าเหรียญไหนมั่นคงหรือไม่มั่นคงยังไงนะครับก็ฝากน้องๆไว้ณจุดนี้นะครับก็ คลิปนี้นะครับพี่ทำขึ้นมานะก็เป็นในส่วนของพี่บีนะครับเป็นคน วางแผนหรือดูรายละเอียดเท่านั้นนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับนะครับหรือสนใจคอร์สก็สามารถติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับบ๊ายบายนะครับ